ครับสวัสดียามแลงครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ค่ายมวยบ้านใหม่ริมเมยยิมนะครับผมวันศุกร์ที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับวันนี้ ก็ นักมวยก็คงจะมาซ้อมปกตินะครับหลายคนก็ ไปวิ่งกันแล้วมาแล้วนะครับผม หลายคนก็ยังมาเตื้อแต่วันนี้เบี้ยววันหนึ่งนะครับบ่ได้มาอัปเดตบ่ได้มาอย่างสักกำแต่วันนี้ฝนตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ยั้งเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ยั้งวันนี้ก็ตกเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าระยะช่วงย้างมันเหมือนน้อยหนึ่งนะ เพราะว่าตอนเช้าตกมาแล้วก็ตอนขวายๆมันก็ย้างไป ย้างไปปุ๊บตอนบ่ายๆสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยที่ผมมาอัปเดตไปนะ มันก็จะตกลงมาอย่างหนักเลยแล้วก็เงียบไปแดดก็จะออกนะครับช่วงนี้ก็ เป็นเวลาที่ โรงเรียนเลิกพอดีเลยนักมวยก็กำลังไปวิ่งอยู่วันนี้ก็มาอัปเดตกันจะมีอย่างเกิดขึ้นหรือว่ามีนัดอะไรอย่างกันเดี๋ยวเราไปพอกันนะครับ พบแพบพบแพบเหลือแหมบักกี่วันนะครับเดี๋ยวก็จะสิ้นเดือนแหมละวันนี้วันที่26 27 28 29 30เนี่ยแหมอาทิตย์หนึ่งก็จะเดือนใหม่แหมแล้วนะครับสำหรับเดือนตุลานี้ก็ นักเรียนหรือว่านักมวยอย่างต่างๆมันก็จะสอบกันประมาณวันที่1ที่2ที่3เนี่ยก็จะเริ่มสอบพอสอบแล้วก็จะปิดเทอมพอปิดภาคเรียนปิดเทอมอย่างต่างๆนะนักมวยก็จะเริ่มมาซ้อมมีเวลาฟิตซ้อมกันนักเพราะว่าจะเข้าช่วงหน้าแล้งพอดีแล้วก็ปิดเทอมพอดีทีนี้เราก็จะได้ฟิตซ้อมถึงช่วงเช้าแล้วก็ช่วงแลงนะครับเต็มที่กันไปเลยนะครับสำหรับตอนนี้นักมวยก็มาแล้วนะครับผมมาประมาณ 6-7 คนนะ วันนี้มีนักมวยเก่าเคยมาซ้อมอยู่แล้วไหนมานี่กันเนาะ อันนี้ก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอันนี้มาจากไหนก่อน
สวัสดีครับ คนแม่สาครับคนแม่กาสาครับ
ฮะ แม่กาสา อยู่แถวไหนตรงปั๊มน้ำมันบ่เข้าไป ตรงป่าช้าบ่
อยู่ บ่ได้ครับอยู่หมู่14ครับ
ทางไหน อ๋อ
ใกล้ๆใกล้ๆบ้านผู้ใหญ่ หมู่คอครับ
หมู่
หมู่11ครับ
11เคยมาซ้อมแล้วนะครับแล้วก็น้อยใจ คู่ต่อสู้บ่มีใครกล้าชกก็เลยลาออกไปมาซ้อมแห่งใหม่ไหมนะ
ครับ
ตอนนี้แม่ว่านอนอยู่แก้บ้านบัดเนี้ยการบัดเนี้ยงานเพิ่นลอยมาซ้อมมวยนะครับผมเนาะไม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวเนาะ
ตอนนี้บอกตัวด้วยครับ
ไปเชียร์กันตัวเนอะจุ๊บๆก่อน
มาจวบ
ครับสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปณค่ายบ้านใหม่ริมเมยยิมวันนี้เรามี มวยไทย เยาวชนนะครับผม เดี๋ยวไปพอกันว่า สำหรับมวยคู่เอกวันนี้พบกับกรรมการตั้มบ้านใหม่ริมเมยยิมเอาแนะนำนักมวยหน่อย
พยัคฆ์ขาวพบกับ เพชรอาเพียว
ตีกี่ยก
ตี3 ยก 3 นาที
กฎ
พัก 1 นาทีพักยกละ1
ของ
นาที
นักมวย
ห้ามใช้หัวห้ามตีกระจับ ต่อยกันตามกติกาชกกันให้เต็มที่ห้ามใช้หัว ล้มห้ามซ้อมไป
ปล่อยหางได้เลย ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งไปเต้งเต้งเต้งกูไปกะโหล
หนึ่งสองแย่ไปหนึ่งสองหนึ่งสอง
อันไหนไฟแดงวะเนี่ย ฮะไหนไฟแดง ฮะกรรมการไหนไฟแดง เอาแล้วต่อยแล้วกรรมการยังไม่รู้เลยไหนไฟแดง ไอ้โล้นไฟแดง กางเกงดำไฟน้ำเงิน ชื่อเงาะป่า ไอ้โล้นจากแม่กาสา โดนเจาะยางแลกกันเจาะยางคนละที เอาลุยครับนักมวยต่อยกัน3 นาที นี่เป็นยกแรกนะครับ เอาแล้วเตะก้านคอไม่โดนโดนหมัดขวาเข้าไป เอาใครไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่กรรมการออกมาอย่าไปยึกยักยึกยักข้างหน้านั้นถอยออกมาหน่อย ม่อนถอยออกมาหน่อย กรรมการเข้ามาดู
เข้ามาเลย
เอานักมวยเสื้อดำ เสื้อดำถอยหน่อย รถถังถอยหน่อย เอาเข้าเลยนักมวยอย่ามายึกยักยึกยัก
เข้าไปเลยต้องก้มเข้า
ออกหมัดออกศอกออกเข่ามีเตะมีถีบ ดิ้นเป็นอาวุธ ไม่ได้มาเต้นดิสโก้เทคเข้าเลยนักมวย
ชก
เอากรรมการดูหน่อยดิ
ชก
เอาเข้าเลย ตีกันแค่3 นาที
ชก
เอาเหลือเวลา2 นาทีนักมวยจ๋ายกแรก
ชกเข้า
ยังทำอะไรกันไม่ได้เลย หมัดก็ไม่เข้าอะไรก็ไม่เข้ายังไม่มีอะไร
ที่ข้างมาที่ข้างมา
ทำได้เลย เจาะยางไปหนึ่งที ล้นแม่กระสา ชื่อจริงเราไปชมกัน ตอนชกจริง งอป่าว่าไงงอป่า งอป่าเตะขวา เอาแล้วไอ้ล้นเจาะยาง ทำไงงอป่า
เข้าไปลึกเข้าไปลึก
งอป่าโดนเจาะยางเข้าไปอีกทีนึง เอายังไง ยังไงนักมวยกรรมการดู เอาลุยต่อ
ชก
งอป่าว่าไง
ประมาณตาตุ่ม
ล้น
ตาตุ่มประมาณตาตุ่มอะตาตุ่มอะ
ไอ้ล้นว่าไง
ประมาณตาตุ่มอะ
เอานักมวยเร็วๆหน่อย หมดไป2 นาที นักมวยยังทำอะไรกันไม่ได้ ต่อยซ้ายขวายังไม่โดนงอป่าเข้าขวาไปหนึ่งที ต่อยออกมาถีบเข้าไป โดนเตะขวาไปหนึ่งทีต่อยขวาอีกหนึ่งที งอป่าว่าไงเอาคืนยังไงเตะซ้ายแยบเข้าไป ไอ้โล้นโดดเข้าไปแล้วถอยออกมา เอาทำอะไรได้
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เอาถีบหนึ่งที
หมดแล้วจึ๊กหมดแล้ว
เอายังไง แต่ละคนเชียร์บอกว่ามันหมดแล้วเอายังไงไอ้โล้นต่อยขวาไม่โดนโดนหมัดขวาขึ้นมาแต้งแต้งหมดยกที่หนึ่ง
เดี๋ยวกินหมอข้ออะ
แฮมบอกคิงแล้วคิงบอกเข้าอ่ะ
แรงมันติ้งไปดูน่ะ เอาเตะไปเลย
เอาไฟน้ำเงินไม่ไหวกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีหน่อย
อันนี้สีน้ำเงินครับ
น้ำเงิ นยอมฮะ
สีน้ำเงิน
นี่น้ำเงินเหรอ
ใช่ครับ
เอาไฟแดงไม่ไหวพูดมาผิด เป็นคลิปเลย <laughs> มาไปนะครับผมมาน้ำเงิน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที
สีน้ำเงิน
น้ำเงินชนะไปนะครับผมฝ่ายแดงเงาะป่ายอมแพ้ไป สำหรับคู่ต่อไป จุกนะครับผมสำหรับนักมวยมุมแดงอ่านว่านักมวยมุมน้ำเงินนะเงาะป่าโดนมัดจุกไปนะครับผักยกก็ยอมแพ้ไปสำหรับคู่ต่อไปบ้านใหม่ริมเมยเยมวยป่า สำหรับคู่ที่สองวันนี้บ้านใหม่ริมเมย
อันนี้มัน 100 อ๋อ
ยิม พบกับกรรมการม่อนกรรมการม่อนสวัสดีครับ
80มาได้
สวัสดีครับ
50พอ
เอาแนะนำนักมวยหน่อย
นี่สิงมาวินอันนี้นี่
สิงห์มาวิน
เพชรพายดอม
เพชรพายดำ ชกกันกี่ยก
ยกกัน2 ยก
ยกละกี่นาที
ยกละ2 นาที
บอกกฎ บนเวที
อย่าใช้หัว อย่าตีกระจอบ ว้าว
เพชรมาวิน
ชกกันให้เต็มที่ล้มอย่าซ้ำอย่าจับตุดกันยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งแตงแตง
ยกที่หนึ่ง
ปล่อยหาง
ยก
แตง เอาแล้วแย่ๆกันไปซ้ายขวาซ้ายขวา
เอาไงเอา
มาวิน บ้านใหม่ริมเมอยิม เพชรพายดำบ้านใหม่ริมเมอยิม
โดนละโดนละ ทิ้งเต็ม100 ไอ้วิน
ซ้อมกัน เอา แรงแรงหน่อย
มัน50ไปได้
แรงไปไหน หมัดเข่าศอกอยู่ไหน
บ้าวถูบาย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 
เอาร้อยเลยเอาร้อยเลยไม่ใช่กูไม่ใช่ตายหวานไร
บ้าวถูอ่ะ
เตะถีบอยู่ไหนเอานักมวยชกกันแค่2 นาทีอย่ามาลีลา
เอารับรองเลย
เอา เตะซ้ายเตะขวา
เอ้ยโดนฮุบอ่ะ
จับขาได้ฮุบขวาไปทีหนึ่งมาวิน เอาเพชรไผ่ดำว่าไง
เอ้ย ท้องท้องร้องท้อง
ไผ่ดำ
เอ้ยฮุบอีกแล้วเอ้ย
เตะก้านคอวิดไป
ไอ้วินเริ่มเก่งอะเนาะ
มาวินต่อยซ้ายขวา
ผมว่า
กรรมการนั่งพอลุกขึ้นมากรรมการมาดูนักมวยหน่อย
ไอ้สิมนาวินเริ่มเก่งอะเนาะ
สิงห์มาวินว่าไงเอา
เอ้ย ปังปัง
ขวาซ้าย
โอ้ย
เตะไปทีหนึ่งไม่โดน เอาเข้าไปเลย
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วเตะซ้ายต่อยขวา
โอ้ย ปัง
สิงห์มาวิน
หนึ่งสอง
เอาแล้วเพชรพายดำโดนต่อยซ้ายขวาตกเวทีไปเอากรรมการไม่ดูเลย
โยก
เอาเพชรมาวินว่าไง อ้าว มองแต่เป้าล่างเอาโดนต่อยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
มั่วแล้วมั่วแล้ว เพชรไผ่ดำมั่วแล้ว
เพชรมาวินต่อซ้ายขวาเหมือนกัน เพชรไผ่ดำโดนเข้าไป หูแดงถึงจมูกเลย
ไผ่ดำมั่วแล้วเอาไง
เอาแล้ว เพชรมาวินเอาไง
ไม่โดนไม่เตะวะเมื่อกี้
เอาเร็วๆเข้าจะหมดเวลาแล้ว
เอาไงเอาไงไป เตะ
เอาซ้ายขวาซ้ายขวา
เอาไงเอ้ย
เอาหมดเวลายกที่หนึ่ง
แตงแตง
เอาแตงยกที่สอง
ไอ้เขาแหละยืนหมดแล้ว ยืนหมดรอบนี้ละยืนหมดมาทุกวันยืนหมด
มาวินกับเพชรไผ่ดำเอากรรมการ
ยกสุดท้ายโชกายเต็มที่ไปล้มอย่าสามอย่าตี
เอาปล่อยหางจุ๊บๆกันก่อน
ไป
แตงแตงยกที่สอง เอามาวิน
เอ้ย
เจาะยางเพชรไผ่ดำต่อยซ้ายขวาซ้ายขวา
มั่วอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย
เจาะยางต่อยหมัดขวาเข้าเป้าไป
ทิบ
หลบได้นะครับผม เอาแล้วเข้าวงในทำยังไง
ไป
เข้าซ้ายเข้าขวากันได้ไหมทำอะไรกันไม่ได้กรรมการแยกออกมา
แยกแยกแยก ชก
เอาชก เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลย
เอา ตามเข้าไปทีบ เพชรไผ่ดำเข้าไปเตะ
ทิบ เออ
ต่อยหมัดซ้าย เตะผิดไปโดนฮุกขวาเตะซ้ายเข้าไป
เอ้ยเอ้ย หนึ่งสอง
เพชรมาวิน
เอ้ย
เจาะยาง
สอง
ทำไง
สองสอง
ทำไงเร็วๆนะเว้ย
เตะ
เอาแล้วต่อยซ้ายขวาซ้ายขวาเตะต่อยหุบซ้ายหุบขวา
หนึ่งสอง ไปเลยไปเลย
เอาแล้วทำไง เตะซ้ายเตะขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเอากรรมการไม่ดูเลย
หนึ่งสอง แยกแยก
เอากรรมการแยกออกมาเอา
ไปชก
ทำไง
ไป
ต่อยขวาเตะขวา
หนึ่งสอง
ถีบขวา
หนึ่งสอง
เพชรมาวิน
หนึ่งสองรอบเลยกว่า
เพชรมาวินเข้าไปถีบต่อยซ้ายขวาตกเวทีไปเอากรรมการ
เอ้ยมอนี่แยกแยก
ดูหน่อย เอาเร็วๆเหลือไม่กี่นาทีแล้ว
ไม่วิ่งลายด้วยอ่ะตุ้มมอนี่ วิ่งเนาะ
เอาชกนะมวย
วิ่งน้อยอ่ะ
เอา บวกแล้ว
วิ่งวิ่ง
โดนเตะซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายเอาแล้วมวยมั่วเริ่มเกิด มาวินต่อยซ้ายขวาซ้ายขวาติดเสาเอากรรมการแยกออกมา
แยก ไปโชก
เอา เริ่มมั่วแล้วเมาหมัดเอามาวินเตะขวาเข้าไปกอดแทงเข้าได้ไหม
วิ่งยาว แยกแยกแยก
ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมาเอาฟังกรรมการ เอา
โชก
ปล่อยหางต่อ
มันแก้เลยกว่า
เอา
ก้า
เพชรไผ่ดำต่อยขวาถีบขวาต่อยซ้ายขวาซ้ายขวาหมดเวลายกที่สอง เอากรรมการตัดสินหน่อย
วันนี้
เราต่อยแค่สองยกไม่ใช่เหรอ
นี่
บ้านใหม่ริมเมยยิมมวยไทย
น้องเขาเนี่ย ชนะคะแนนไป
มาวินชนะคะแนนเพชรไพดำไปอ้าวก็
เขากันเนี่ย ไม่ได้จี
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับมวยคู่ที่2บ้านใหม่ริมเมยยิมนะครับตอนนี้นักมวยยังมาบ่ค่อยเตื้อ บางคนก็บ้านอยู่ไกลยังมาบ่ถึงเตื้อ บางคนก็มาแล้วซ้อมแล้วนะครับ ฝึกซ้อมรอ แล้วก็บางคนก็รอกู้ซ้อมนะครับ เพื่อจะฟิตซ้อม ให้มันได้3 ยก 3 นาทีนะครับผมแล้วก็งานเปรียบก็ใกล้จะมาถึงแล้วสำหรับวันที่ใดนั้นเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้กันฟังแห่งกำหนึ่งนะครับในวัน เร็วๆนี้นะครับผมครับสำหรับมวยคู่ที่3นะครับบ้านใหม่ริมเมอร์ยิมนะ เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยครับสำหรับมวยคู่ที่3พบกับกรรมการทุน แนะนำนักมวยหน่อย
สวัสดีครับคนนี้ชื่อปาแจนะครับคนนี้ชื่อนายม่อนนะครับ
ชกกี่
ปาจีนนะครับ
ชกกี่ยก
2 ยกครับกติกาห้ามเตะกระจับล้มและห้ามซ้ำห้ามใช้หัว
3 นาที
3 นาทีครับ
เอา ปล่อยหาง
ชนหมัด ชนหมัดโอเค ใครจับเวลาเอาจับเวลาก่อน
เอาจับเวลาก่อนนะครับ 3 นาที
มานี่จับไปเลยจับเลยนะ
เอาปล่อยหาง
ต่อย
เริ่มแต่ง ปาจีนต่อยซ้ายขวามอนเตะขวาต่อยขวามอนเตะขวาต่อยขวาเตะซ้ายต่อยขวา
ยิ่งกลัวยิ่งเจ็บไม่ต้องกลัว ไอ้มอนอย่ากลัว
ปาจีนเข้าวงใน
ยิ่งกลัวยิ่งเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อยซ้ายต่อยขวากรรมการแยกออกมา
แยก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 นี่ออก
เอา กรรมการแยกออกมาฟังกรรมการด้วยเอาชก
เฮ้ยกลัวนี่มึงอะไรอ้าวชก
เอาชก
เฮ้ย
เอาเราชกกัน3 นาทีกรรมการจับเวลาด้วยใครไม่เกี่ยวข้องออกข้างนอกระวังโดนลูกหลง เอาโดนขวาโดนซ้ายเข้าไปโดนขวาเข้าไป
มอนกลัวไม่ได้นะเว้ยกลัวยิ่งแพ้นะเว้ย
ม่อนเตะขวา
เฮ้ย
เอายังไง
มาป่าบู
เอายังไง ออกเวลานอก เอาใครไม่เกี่ยวข้องอย่ามายึงบัง
ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมโอเคชก
เอาชกต่อ แต่งปาจินโดนแข้งขวาแข้งซ้าย นายม่อนโดนต่อยซ้ายต่อยขวาต่างคนต่างโดน เอาซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไป
ไปนั่นถ้ามึงยิ่งกลัวไม่ไหวนะเว้ย
เอาเร็วๆเร็วๆ
ถ้ามึงกลัวไม่ไหว
เอาเร็วๆเร็วๆกรรมการนะจับเวลาอยู่
ชก ชก
เอาชก ชกเลยนักมวยจ้า ปาจีนเตะขวาต่อยขวามอนเข้าไปเตะขวา ปาจีนสวนด้วยหมวดหมัดซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยกันได้ปาจีนต่อยขวาเข้าวงในมอนทำไง เอา ผลต่อยขวา ต่อยซ้ายขวา มอนซ้ายขวา ม่อนเตะซ้ายต่อยขวา เอา ต่อยซ้ายขวา ซ้ายขวา เอาละ ต่างคนต่างเมา ใครจะหมด ใครจะมัน
เจ้าอยู่ไหน น้องมาเจ้าแน่
เอา กรรมการดูเวลาด้วย เอา เข้าวงใน กรรมการดูหน่อย เอา ม่อนต่อยซ้าย ต่อยซ้ายขวา ต่อยซ้ายขวา ปราจีนทำไง เตะขวา เตะซ้าย เอา กรรมการดู ต่อยซ้าย ต่อยขวา โอ้ ไม่ไหวแล้วนะครับ
เตะ เตะ ไม่ไหวแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไม่ไหวแล้วครับ
เอา ไม่ไหวแล้ว กรรมการชูมือให้ ม่อน บ้านใหม่ริมเมยยิม
ผู้ชนะก็คือนายม่อนนะครับ
ชนะไป ครับ สำหรับวันนี้การชกก็จบไปสามคู่ที่บ้านใหม่ริมเมยยิมนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะ ก็บ่แน่ใจว่าเวลาเต้าใด บ่แน่ใจว่าทางครูอ่องจะพานักมวยไปเปรียบหรือเปล่านะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเปรียบมวยนะครับผม วันนี้ก็ฟิตแข่งไป นักมวยก็มาเยอะเหมือนกัน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็มารวมๆ ราวๆ แล้วประมาณ 10 กว่าคนนะครับผม วันนี้สายป่านก็มาเนี่ย สายป่าน <laughs> สำหรับยามแลงนี้เดี๋ยวครูอ่องมาก็จะได้บริหารร่างกายอย่างต่างๆ มาพอดีเลยนะ ครูอ่องกลับมาพอดี ครับ สำหรับโปรแกรมการเปรียบมวยนะครับ เปิ้นก็จะลงไว้ที่เพจมวยวัดนะครับ แล้วก็วันเปรียบมวยก็น่าจะเป็นวันที่ 27 วันพูกนะครับ 27 28 แล้วก็จะไปชกวันที่ 11 เดือนตุลานะ น่าจะเป็นตังวัดใหม่สุวรรณแม่กุนะครับผม สำหรับวันพูกนี้นะ ก็ตังค่ายนี้บ่ฮู้เตื้อนะครับ ว่าใผจะปาไปหรือมีคนปาไปหรือเปล่า หรือว่าจะว่างกันหรือเปล่านะครับผม แต่นักมวยนี่ก็เตรียมตัวเต็มที่ละ แต่ใจจริงเนี่ยน่าจะไปเปรียบตรงแม่ป๊านี่มากกว่านะครับ มันไปปู๊นมันไก๋ บ่มีใผปาไปอะเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาข่าวเอาคราวมาอู้จ๋าปราศรัยกับเจ้าปี้นายน้อง ละอ่อนก็ยังมาซ้อมกันตามปกตินะ เฮาก็ผ่อแหมกำนึ่งนะครับผม สำหรับวันพูกวันฮือนะ แล้วก็มันเป็นช่วงวันหยุดซ้อม แล้วก็ถ้าไปเปรียบหรือว่าบ่ได้เปรียบจะใด จะมาอัปเดตหื้อเจ้าปี้นายน้องได้ฮับฮู้กันแหมกำนึ่ง ตอนนี้ครูอ่องก็มาแล้วนะครับผมนี่ สวัสดีครับครูอ๋อง ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับ นักมวยก็จะนี่กำลังซ้อมกัน แล้ววันพูกนะครับ จะเปรียบบ่เปรียบจะใด ก็จะเอามาอัปเดตหื้อกันผ่อแหมกำนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ กระผมปี้ Nan Neng แล้วก็ค่ายมวยบ้านใหม่ริมเมยนะครับ เปิ้นกำลังซ้อมกันอยู่ แล้วผมฉวยโอกาสล่ำลาทุกคนไปเลย ขอปิดคลิปไปเลยนะครับผม แล้วก็จะมาอัปเดตหื้อกันผ่อแหมกำนึ่งในความคืบหน้าอย่างต่างๆ ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันมะรืนนี้ หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ ปะกันในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับผม